มีอะไรคุยกันคุยกันมีอะไรมีอะไรคุยกัน ตำรวจมาช่วยเหลือไม่ใช่มาไม่ใช่มาทำร้ายใคร ผมคุยวาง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 มีดลง วางไปแกมีดไหมแกมีดไหมวางมีดก่อน
บอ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 ไปนี่ไป
ไม่ไปฟังแล้วผม
ก็จะขอกำลังเสริมจากสภ.วังสะพุงเพื่อนำกำลังเสริมมา ระงับเหตุ เพื่อจะได้วางแผนเข้าควบคุมคนร้ายต่อไปครับ sniper ชุดพลแม่นปืนนะครับเข้าประจำจุด เพื่อป้องกันเหตุรุนแรงที่จะเกิดขึ้น
อยากมึงหนีไป
เจรจาแล้ว ไม่น่าจะเป็นผล เพื่อเข้า ระงับเหตุ
วางมีดน้องวางมีดเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ชุดเผชิญเหตุทั้งสองชุดก็จะ คนร้าย เพื่อไม่ให้ก่อเหตุรุนแรงในวงกว้าง ใช้ง่ายๆเข้าไม่ได้ก็ใช้ taser กันเพื่อควบคุมคนร้าย
กันผมกันเดี๋ยวจะมึงลุกเดี๋ยวเขาลุกเอง เราเขาลุกเอง ไหนเขาลุกเอง
เดี๋ยวแจ้งสิทธิ์ ใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้คุณมีสิทธิ์ที่จะพบทนาย
จับและแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ก่อเหตุ
คุณมีสิทธิ์ที่จะพบทนายหรือญาติได้
คุณมีสิทธิ์ติดต่อญาติผู้ที่คุณไว้ใจ ให้ทราบเป็นการจับกุมคุณมีสิทธิ์
เดี๋ยวจะนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
เมื่อเมื่อเจ็บป่วยทับขาขวา ใส่ไป
ทุกคนปลอดภัยไหม ตรวจอุปกรณ์
เมื่อเจ็บป่วยทับขาขวา ใส่ไป
ทุกคนปลอดภัยไหม ตรวจอุปกรณ์